เดี๋ยววันนี้เราไปเที่ยวกันนะทุกคน
จะได้ออกมาเล่นข้างนอกบ้างสดชื่นดีนะ
ว่าแต่ว่าแม่เขาไปไหนล่ะเนี่ย เราถึงต้องมาเลี้ยงเพิ่มเติมอีกวันหนึ่งเนี่ย
อ้าวแล้วพี่เอกไม่รู้เหรอ
ก็คุณหมอบอกว่าเดี๋ยวคุณแม่เขาจะมานะ
โอ้เขาไปต่างเมืองไปซื้ออะไรหรือเปล่า
ไม่ได้ไปต่างเมืองอะนะ หรือว่ารอตรวจอะไรอยู่หรือเปล่า มานี่แล้วทุกคน
อ๋อเออใช่จะว่าไปคุณแม่เขาเพิ่งจะมีน้องนี่นา
มา เดี๋ยวพาทุกคนไปเดินเล่นที่นี่กันดีกว่านะ อากาศแจ่มใสแบบนี้ต้องมาเดินที่สวนสาธารณะซะหน่อย
อ๋อนั่นไงจอร์จกับมานีก็อยู่ด้วย
บูบูบู
โบว่าไงอะปุ๊กปิ๊ก
โบบอกว่าฉันหยุดปั่นจักรยานไม่ได้
ใคร
โบน่ะ
อ้าวโบก็ลงมาก่อนก็ได้นี่นา
<laughs> หยุดไม่ได้โบก็อยู่บนนั้นไปก่อนแล้วกันนะ เอาละอยู่บนนี้ท่าทางจะอากาศดีนะพี่ฝนนะ
ใช่แล้วอากาศดีมากอยากกินไอศครีมเลยนะเนี่ย
นี่มานีไปดูนั่นสิ พี่เอกมากับใครนะ
อะไรเหรอคะพี่จอร์จ
นี่ไงทางนี้ไง
ไหนเหรอคะ
พี่ครับนี่ใครอ่ะ อ๋อเนี่ยเหรอ น้องที่อยู่ที่เนี่ย ที่โรงพยาบาลนะคุณแม่เขายังต้องตรวจอยู่พี่ก็เลยพามาเดินเล่นก่อน
หอน้องน่ารักจังเลยมีผมสีเขียวด้วย
อ๋อ น่ารักนะมานีนะ งั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่าพี่ฝน
อ๋อนี่กำลังจะบอกพอดีเลยว่าอยากกินไอติมอ่ะ
อืม หิวแล้วอ่ะ เดี๋ยวเดินไปร้านสะดวกซื้อดีกว่านะ
พวกเป็กนายกินอะไรดีฉันจะกินไอศครีมรสสตรอเบอรี่นะ
อืม ฉันไม่ค่อยอยากกินนะวันนี้อากาศมันร้อนน่ะ
อ้าวอากาศร้อนก็ต้องกินไอติมไง
ก็อยากทำให้มันเย็นๆกว่านี้ได้เปล่าอ่ะ
โอ้แล้วฉันจะทำยังไงได้ล่ะ
แมวง่วงนอนด้วย
โบว่าไงอะโบจะกินอะไรหรอ
บูบูบ
เออู อะเดี๋ยวโอ้สองคนนั้นมาทำอะไรนี่
อ้าว นั่นน้องไฟกับน้องน้ำแข็งนี่นา
อ๋อพี่มาด้วยเหรอคะ
พี่มาตอนไหนเนี่ย
อ๋อดีจังเลยวันนี้พ่อหนูเหงามากเลยเหงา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 น่ะ
เนี่ยมาเล่นกันสองคนน่าเบื่อ ว่าแต่ว่าคนนั้นใครอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้พี่มีคนอื่นนะ
ใช่แล้วพี่มีคนอื่นได้ยังไงมีแค่พวกหนูก็พอแล้วอ่ะ
อ๋อโมโหจังเลยทำไงดีฉันเริ่มฉันเริ่มโมโหแล้วเริ่มจะต้องมีพละกำลังกันหน่อยแล้ว
นี่แน่ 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 ฉันจะเอาไฟมาเล่นตรงนี้ซะแล้ว
ฮะตกลงนี่ว่าเราเล่นกันเหรอ
เราเล่นก็ได้พี่เขาไม่เห็นสนใจเลย
เออเอาแย่แล้วทำไงเขาทะเลาะกันอีกแล้วนะ
นี่หยุดใช้พลังแบบนั้นได้แล้วนะ เดี๋ยวคนอื่นไปโดนเขาก็เจ็บตัวกันพอดีอ่ะ
ใช่แล้วเดี๋ยวได้รับความเดือดร้อน พลังแห่งพืช
หยุดก่อนทุกคน เฮ้ย นี่อะไรกันเนี่ย
เฮ้ย
ฮึ
อะไรอ่ะ
พี่ฝน แล้วอยู่ดีมีดอกไม้กับต้นไม้มางอกตรงนี้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไอ้หรือว่าพวกเขาเฮ้ยไม่ใช่พวกเขาหรือว่า ยายคนนั้นจะมีพลังอีกนะ
ฉันว่าต้องใช่แน่ๆเลยอ่ะ
โอ้อย่างนี้ต้องขอดูนะ
เดี๋ยวดูหน่อยดิทำไมตัวเล็กแต่มีพลังรุนแรงขนาดนี้นะ
โอ้โหอ๋อจริงๆด้วยมีออร่าเหมือนพวกเราเลยล่ะ
ฮะสองคนนี้มีออร่าแล้วเด็กคนนี้ก็มีออร่าหมายความว่าไงอะ
ใช่แล้วล่ะค่ะเขามีพลังเหมือนพวกหนูเลยแต่เขาเป็นพลังสีเขียว
ก็เขามีพลังไงรู้สึกว่าจะบังคับพืชได้ด้วยนะคนเนี้ย
หยัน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 หิวนมนะหิวนมฮ่าฮ่าฮ่า
เดี๋ยวก่อนบ้านนี้เมืองนี้นี่ยังไงมีคนมีพลังบังคับพืชได้ด้วยเหรอ
โอ้ก็ดีเหมือนกันนะเวลาปลูกต้นส้มจะได้ขึ้นเร็วนะ
อืมก็ดีนะว่าแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้เราก็ ไปหาที่เล่นไกลๆคนดีกว่านะ
อ๋อจะไปเล่นที่ไหนหรอ
เจ๊หลบดีครับ
โอ้โหไม่ชวนแล้ววันนี้อยากจะไปด้วยจังเลย
เดี๋ยวสร้างเสร็จแล้วค่อยทำค่อยชวนนะครับ พี่ฝนทำไมโบ้ยืนกลางแขนอยู่อย่างนั้น
โบอ้าวแล้วโบ <laughs> โบเมื่อยมั้ง
เดี๋ยวก่อนนะมาทำอะไรตรงนี้อ่ะพี่เอก เอาละที่พี่มาตรงเนี้ยเพราะอยากจะให้พวกเราอ่ะใช้พลังให้เกิดประโยชน์กับคนในเมืองไง
เกิดประโยชน์กับคนในเมืองเหรอคะ
มันจะ
แล้วต้องต้องเกิดประโยชน์ยังไงอ่ะ
มันจะเกิดประโยชน์มากเลยถ้าเรารู้จักวิธีการใช้งานอ่ะ
เอาแล้วจะใช้ยังไงอ่ะ
คืออย่างนี้นะ ดูแล้วเนี่ยต้องใช้พลังสามคนรวมกันเริ่มจากน้ำแข็งอ่ะไปปล่อยความเย็นแถวนี้ก่อนนะ
ให้หนูก่อนละคะ
ใช่แล้วเธอปล่อยพายุหิมะลงมาเฉพาะโซนนี้นะ
อ๋อได้เลยค่ะพลังน้ำแข็งของหนูเล่นรับรองได้เลย Let it go Let it go
ฝนตกไม่เอานะเอาแค่หิมะเฉยๆ
ก็บอกว่านี่ไงทำให้อยู่ Let it go Let it go
เดี๋ยวก่อนปล่อยเยอะอีกแล้วนี่ไปทั้งเมืองอีกแล้วอ่ะ
Let it go
เอาละคราวนี้ก็บังคับไม่มีน้ำแข็งเกิดขึ้นที่ขา
พอแล้วหรือยังอะคะ
นี่บังคับอีกบังคับอีกให้มันขึ้นมาเป็นพื้นใสๆ
พื้นใสๆยังไงอะ
นั่นแหละแบบนั้นแหละดีแล้ว
แบบนี้เลยเหรอ
เก่งมากเลย
อ๋อเดี๋ยวหนูทำปราสาทให้ดีกว่า
ฉันว่ามันจะแรงเกินไป
มาแล้วมาแล้วนี่ปราสาทหลังใหญ่เลย
<laughs> มันเยอะเกินไปโถเอ้ย
สามารถเล็ดแล้ว
แล้วคราวนี้ก็เดี๋ยวจัดตกแต่งสักหน่อยต้องให้น้องที่ใช้พืชคนนี้เขาจัดการให้นะ
หนูคิดว่าหนูยังสร้างไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หนูอยากให้เหมือนปราสาทของพี่คนสวยคนนั้นน่ะ
คนสวยคนไหนอ่ะ
พี่เอลซ่า
แหมสนุกจังเลยนะเธอนี่ใช้น้ำแข็งเก่งมากเลยเนี่ย สนุกดีนะพี่ฝนนะ
เฮ้ยโอ้มันลื่นอ่ะมันลื่นอ่ะ
ระวังล้มอ่ะ โอ้ น้องเขาชอบใหญ่เลยดูดิน้องพีทเนี่ยเขาชอบจังเลยนะ
เฮ้ยสนุกจังนะนะน้องน้องน้องอะตกลงหนูชื่ออะไรแน่เนี่ย
เอาก็หนูชื่อพีทไม่ใช่หรอ
อะตกลงหนูชื่อพีทก็พีท เอาละทุกคนโอ้โหเมื่อกี้ฉันเห็นอะไรบางอย่างมีลำแสงพุ่งขึ้นมาจากพื้นด้วยล่ะ
คือว่าพวกเรามาทำสนามเขาเรียกว่าอะไรครับสนามน้ำแข็งให้อะครับ
ลานสเก็ตลานสเก็ต
เฮ้ยดูด้านดิเธอมีลานสเก็ตด้วยนะ
โอ้โหไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยอยากเล่นสเก็ตมาตั้งนานแล้ว
โอ้เล่นยังไงล่ะเนี่ยสเก็ตตรงนี้ระวังลื่นนะทุกคน
โอ้โห แบบนี้ก็ดีเลยนะคะฉันน่าชอบมากเลยไม่ได้เล่นสเก็ตน้ำแข็งมาตั้งแต่ตอนที่อยู่สมัยเออไปญี่ปุ่นมา
โอ้งั้นเราก็มาเล่นสเก็ตกันดีกว่านะทุกคน <laughs> ทุกคนดูจะมีความสุขว่าแต่ว่า อาจารย์มะเหมียวครับ
ว่าไงป้าเหมียว
อาจารย์ลงไปทำอะไรตรงนั้นนะครับ
อ๋อฉันจม
เออลอยขึ้นมาดิครับอาจารย์
โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่มันคืออะไรนะโบ
บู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 
โอ้อย่างนี้นี่เองเหรอโบโอ้โหสุดยอดไปล่ะ
บูบูบู
โอ้โบนี่รู้ทุกอย่างเก่งชะมัดงั้นฉันขอยืมคนนี้ก่อนกันแล้วกันนะโบ
บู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 
ทำไมล่ะโบฉันขอยืมแป๊บเดียวเองนะโบ
บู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 
เอาหน้าเอาหน้านี่ฉันคุยกับได้รู้เรื่องตั้งแต่เมื่อไหร่
เนื่องจากรองอาจารย์ใหญ่ได้ประดิษฐ์เครื่องแปลภาษาเอาไว้ก็เลยคุยกับหมาได้รู้เรื่องนะครับ นี่ เราไม่มีรองเท้าสเก็ตนะถ้ามีนี่ฉันจะโชว์ท่าให้ดูเลยนะฉันเก่งนะ
ฉันมี step dance ด้วยล่ะขอบอกแล้วฉันหมุนติ้วติ้วควงสว่านห้าสิบรอบต่อวินาที
มามิจังเนี่ยนะจะเล่นสเก็ตควงสว่านห้าสิบรอบ
อือหือไม่ได้เจอมาตั้งนานเลยนะเนี่ยอากาศเย็นๆนะฉันชอบมากเลยทุกคนไปไหนกันหมดแล้วไม่รอฉันเลยนะบอกว่าสร้างเสร็จแล้วจะมาหาแล้วก็มาบอกมาชวนไปไง
เหมือนกับว่าเราลืมใครไปสักคนนึงอะนะพี่ฝน
ฉันเองฉันเองฉันเอง
โอ้โห
มาแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะครับเจ๊เจ๊ใจเย็น
ปืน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 ปื
โอ้โห
นหนอหนอหนอฉันเคยเป็นรถไถหิมะมาก่อน
เดี๋ยวก่อนนะเจ๊เคยเป็นรถไถหิมะที่
ฉันพูดผิดฉันเคยเป็นคนตักหิมะมาก่อน
เฮ้ยบรรยากาศสงบสุขแบบนี้ค่อยดีหน่อยนะพี่ฝนนะ
จะว่าไปมันเย็นเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ก็ไม่เย็นหรอกนะเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมเสียงเงียบๆไปอ่ะ
เสียงอะไรเงียบไปเหรอ
อ้าวแล้วเด็กๆหายไปไหนกันหมดเลย
อ๋อ เอาแย่แล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนน้องพีทก็หาย
น้ำพริกน้ำพริกที่ไหนหาย
บอกว่าน้องพีท
โอ้โห ดีจะมัดเลยนะเนี่ยในที่สุดฉันก็ได้พละกำลังของ สาวน้อยทั้งสามมาแล้วมีทั้งแดงเขียวแล้วก็สีฟ้าแล้วท่อฉันกลายเป็นสีเหลืองตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้คนนี้ก็มีพลังคนนี้ก็มีพลังคนนี้ยิ่งมีพลังใหญ่ฉันชอบมากเลยฉันขอยืมพลังหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะเด็กๆ
เดี๋ยวก่อนสิ เราจะมาจับกันรวมอย่างนี้ฉันไม่ใช่ Powerpuff Girl สักหน่อย
เอาละหลังจากที่พวกฉันรวบรวมของกุ๊กกิ๊กทั้งหลายแหล่บึ้มกลายเป็น
เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝน
กลายเป็นอะไร เหนื่อย
แท่งแสงตรงนั้นคืออะไรอ่ะ
แท่งแสงคืออะไรอะเหนื่อยแล้วเนี่ย
รีบๆวิ่งมาเร็วเข้า
ฮะ
โอ้ยลื่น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 
ลื่นมากเลยอะ
นี่แล้วปุ๊กปิ๊กเข้าไปยืนอะไรตรงนั้นน่ะ
ปุ๊กปิ๊กมาไม่ได้
ทำไมมาไม่ได้ซะแล้วอ่ะ
เท้าติดน้ำแข็ง
งั้นเดี๋ยวค่อยกลับมาช่วยปุ๊กปิ๊กนะก่อนอื่นพี่เอกต้องวิ่งไปดูที่หลังโรงเรียนก่อนรู้สึกว่ารองอาจารย์ใหญ่จะทำอะไรแปลกๆอย่างเงี้ย
นั่น อย่าบอกนะว่าแท่งแท่งแสงตรงนั้นคือ
คืออะไรอ่ะ
Powerpuff Girl
Powerpuff Girl จะมาโผล่ที่นี่ได้ไง
<laughs> ใครเป็นคนพูดมาล่ะเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝน
ฮะว่าไงหรอ
ทำไมหน้าตาเหมือนเด็กๆอ่ะเอ๊ะ อาจารย์ครับเด็กๆเด็กๆไปไหนแล้ว
เอาว่าไง อ๋อนั่นไงอยู่ในแท่งแก้วนั่นนะ
อยู่ในแท่งแก้วอะไรกันนะ
ก็นั่นไงอยู่ในแท่งแก้วนั่นไง
นั่นมันคนเดียวไม่ใช่หรอ
ไหนคนเดียว
นู่น
อ่าใช่แล้วฉันรวมร่าง
ฮะ